เป็นคู่จิ้นเรตติ้งปังไปแล้วตอนนี้ยังไง้คะ
โอ ย
ครับก็สักพักแล้วนะก็ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับผมก็ดีใจมากๆสำหรับสามีชั่วคืนครับ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราคิดไหมคะว่าเคมีเรามันจะแบบโดนใจคนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนแรกเหรอตอนแรกผมอะก็คือคือจากที่เราอ่านบทอะเราไม่รู้ว่าจะจิ้นไหมแต่เรารู้สึกว่าละครอะมันสนุกและมันน่าติดตามครับผมแล้วเราเข้ากันอะมันก็ค่อนข้างที่จะ ไปด้วยกันได้ดีทั้งผู้กำกับอะไรเขาก็บีบแล้วเขาก็มาพูดหลังมอว่าเออมันไปด้วยกันได้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจิ้นถูกใจคนดูไหมครับจนออนมาก็ดีใจมากๆครับ
พิงพลอยเองล่ะคะ
ค่ะ จริงๆอ่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าคนจะชื่นชอบมากขนาดนี้ค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่ชื่นชอบคู่เราเนาะแล้วก็กลายเป็นแฮชแท็กยูพิงขึ้นมา แล้วก็จริงๆแล้วพี่เติ้ลน่ะ คอยบอกกับเราตลอดว่าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ดังแน่นอนดังแน่นอนเราก็แบบไม่กล้าไปแบบคาดหวังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่แต่จริงๆพี่เติ้ลพูดทุกเรื่องนะ
ใช่ <laughs> พี่เติ้ลมาให้กำลังใจแล้วก็จริงๆแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในคู่จิ้นของเรา
<laughs>
เพราะจากคู่จิ้นคนก็อยากให้เป็นคู่จริงด้วยนะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันคุยกันศึกษากันอยู่ครับ
อ๋อ
เป็นเพื่อน
เป็น
เป็นเพื่อน
กันครับ
เป็นเพื่อนต้องศึกษากันด้วยเหรอ
กัน
ก็ศึกษากันเพื่อที่จะร่วมงานกันไงฮะ
<laughs> อ่า
พิงพลอยว่ายังไงพิงพลอยว่าไงคนเชียร์ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนแบบว่าอยากให้เราเป็นคู่จริงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าศึกษาเป็นเพื่อนเราเพื่อนขนาดเป็นเพื่อนแล้วยังเป็นเพื่อนกันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไปต่อไม่ได้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
พี่พลอยยังเขินเขาอยู่ไหมเวลาร่วมงานกันหรือเวลามองหน้าเขาอย่างเงี้ย
หนูไม่ค่อยเขินแล้วค่ะมีแต่เขาว่าเขิน
จริงเหรอ
ว้ายทำไมล่ะออกอาการเหรอ
<laughs>
เก็บอาการไม่อยู่
เหงื่อแตกแล้วค่ะตอนนี้
เก็บทรงไม่อยู่
<laughs> เก็บทรงไม่อยู่ใช่
<laughs>
แสดงว่าเขาก็เป็นสเปคเราพอสมควร
ใช่
ต่อหน้ากล้อง <laughs>
ฮะเขาเขาสวยครับถ้าเขาไม่สวยเขาไม่ได้เป็นนางเอกแล้วครับ
อ๋อ
แต่ดูเราจะชอบเขามากเลยนะ
ครับ
เหมือนเราจะชอบเขาหนักมากเลยนะเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันอาการมันออก แล้วชอบไหมล่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
แล้วเราจะมีโอกาสไหมถ้าแบบว่าแบบได้ร่วมงานกันแล้วพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบคนก็เชียร์ให้เป็นคู่จริงจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสไหมเพราะว่า
อืม
ก็ตรงสเปคกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ตอบไม่ได้หรอกมันไม่รู้อนาคตครับผม
อ๋อ
ฮะ
แต่ว่าพี่พอรู้สึกไงบ้างครับที่เราเป็นแบบเคมีสาธารณะเวลาเข้าคู่กับใครก็แบบเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าถูกจับตามองตลอดเลย
ค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจนะ เวลาเล่นกับใครแล้วทุกคนก็แบบว่าเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ หนูคิดว่าด้วยตัวละครเอ่อของแต่ละบทบาทค่ะ มันทำให้ตัวละครที่เราเล่นคู่กันเนี่ยมันพากันส่งแล้วก็กลายเป็นเคมีสาธารณะ